มีคนบอกนะครับว่าถ้าไอเยอะๆอ่ะให้เอาหอมแดงจิ้มเกลือแล้วจะหายไอ
เฮ้ยใช่เหรอ
จริงเขาเห็นเมียผมไอในคลิปที่แล้ว
เนี่ย เออลองดู
เนี่ยลองให้เขาดู
เออ
เขาบอกว่าถ้าเอาหอมแดงอ่ะจิ้มเกลือแล้วกินอ่ะจะหายไอเลยนะเว้ย
โอ้โห ไอแน่นเลย
ไม่เขาป้อนนะเขาอยากป้อน
เออ
เดี๋ยวขอชิมหน่อยโอ้ยจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่มา จริง
ดิกอันเขาบอกว่ามันจะดีขึ้น
จริงนี่ถามพี่โจดิถาม
นี่แกล้งจริงมาแต่ก็เห็นหลายคอมเมนต์เลยนะ
จริง ในคอมเมนต์
จริงอ่ะกิน
เดี๋ยว
เตงเตง
เอามาดูใกล้ๆโอ้โหแล้วเธอมันจะเค็มขนาดนี้เลยเหรอ
เตง
ได้อยู่
เตงเชื่อเขาสิ
อือหือ มันเป็นสมุนไพรไง
เชื่อ
ได้เห็นปะ
กินดีป่ะกลืน
โอ้แสบตา แสบตาเกี่ยวโอ๊ย
นี่ไงมันทำให้เราลืมการไอ
ใครเป็นคนบอก
เออ
ทำไมไม่บอกว่าแสบตา
เว้ยเว้ยถุยถุยไหมถุยไหม
โอ้โห
โอ้เรียบร้อยเอาน้ำน้ำน้ำ
เดี๋ยวแสบตาจริงๆ
เอาน้ำมาเอ้ยจ๋าไปล้างหน้าเลย ไปล้างหน้าเลย
โอ๊ย
เออ ไปล้างหน้าเลย
อันนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวเห็นไหมไม่ไอละ
ไม่ไอนะ
แต่แสบตา อ้าว
คุณพ่อไม่ได้ถามคุณแม่เลย
อ้าว คุณพ่ออย่าทำคุณแม่อีกนะ
คุณพ่อช่วยคุณแม่อยู่
นี่นี่
คุณพ่อช่วยคุณแม่
ลูกมาช่วยปกป้อง
เดี๋ยวให้แซนกินมั่ง
อยู่
เออ
เดี๋ยวตัดไปที่ TikTok จ๋ามั่งนะ
เออ